สวัสดีครับ ผมโค้กเอง
สวัสดีครับ ผมปินครับ
สวัสดีครับ ผมออฟครับ
และสวัสดีครับผมจังโก้นะครับผม
ครับวันนี้ผมจะมีเรื่องมานำเสนอเกี่ยวกับรายจ่ายของรัฐบาลครับ คุณโค้กพอรู้ไหมครับว่ารายจ่ายรัฐบาลเป็นยังไงครับ
ที่จริงแล้วผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ
โอเคครับ วันนี้ผมและกลุ่มเพื่อนๆจะมานำเสนอข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับรายจ่ายรัฐบาลครับ
รับชมรับฟังได้เลยครับ ไป ครับ ผมออฟครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องรายจ่ายสาธารณะ หรือรายจ่ายรัฐบาลครับ
รายจ่ายรัฐบาลหรือรายจ่ายสาธารณะ รายจ่ายสาธารณะหมายถึงการใช้จ่ายของรัฐบาลเพื่อรักษาระดับการดำเนินงานของภาครัฐและเพื่อประโยชน์ของสังคมโดยรวม ความสำคัญของรายจ่ายสาธารณะ รายจ่ายสาธารณะเป็นปัจจัยหนึ่งที่มีความสำคัญยิ่งต่อการบริหารประเทศ รายจ่ายสาธารณะโดยเฉพาะงบประมาณในภาครัฐอาจเปรียบได้กับโลหิตที่ใช้หล่อเลี้ยงร่างกายมนุษย์ กล่าวคือ ร่างกายที่ขาดเลือดหล่อเลี้ยงชีวิตอยู่ฉันใด รัฐที่ขาดงบประมาณก็บริหารประเทศไม่ได้ฉันนั้น ลักษณะของรายจ่ายสาธารณะ รายจ่ายสาธารณะหรือรายจ่ายภาครัฐ อาจพิจารณาได้สองกรณีดังนี้ กรณีที่หนึ่ง พิจารณาจากการใช้จ่ายแต่ละประเภทของรัฐบาล ว่าจะส่งผลต่อการเพิ่มพูนประสิทธิภาพในการผลิต หรือไม่ส่งผลต่อการเพิ่มพูนประสิทธิภาพในการผลิตของประเทศ กรณีที่สอง พิจารณาจากการใช้จ่ายของรัฐบาล โดยพิจารณาจากการเคลื่อนย้ายการใช้ทรัพยากรระหว่างภาคเอกชนกับภาครัฐ รายจ่ายนอกงบประมาณ รายจ่ายนอกงบประมาณของประเทศไทยปัจจุบันมีอยู่ 7 หลักใหญ่ ๆ คือ 1. รายจ่ายจากการช่วยเหลือจากต่างประเทศ 2. รายจ่ายเงินกู้จากต่างประเทศ 3. รายจ่ายของรัฐวิสาหกิจ 4. รายจ่ายของหน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่น 5. เงินทุนหมุนเวียนและกองทุน 6. เงินทุนบำรุงสถานศึกษาและสาธารณสุข 7. เงินบริจาคหรือผู้มอบให้โดยมีวัตถุประสงค์
ครับผมปินนะครับ ต่อไปจะเป็นเรื่องปัจจัยที่กำหนดวงเงินการใช้จ่ายของรัฐบาลนะครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องทฤษฎีต่างๆ ที่ นักคิดวิเคราะห์ได้กล่าวเอาไว้นะครับ เชิญรับชมรับฟังได้นะครับ
ข้อจำกัดรายจ่ายของรัฐบาล
การปกครองของแต่ละประเทศจะมีระดับการปกครองที่แตกต่างกัน และขนาดของรัฐบาลที่แตกต่างกัน สำหรับประเทศไทยการปกครอง มีรัฐบาลกลางและการปกครองระดับท้องถิ่น หรือรัฐบาลระดับท้องถิ่น ซึ่งแต่ละระดับจะมีขนาดของงบประมาณรายจ่ายที่แตกต่างกัน ปัจจัยที่กำหนดข้อกำหนดรายจ่ายของรัฐบาลทุกระดับ เห็นได้จากเงื่อนไขคือ รายจ่ายเท่ากับรายได้บวกเงินอุดหนุน บวกเงินกู้ บวกเงินคงคลังครับ
ต่อไปก็คือปัจจัยที่กำหนดวงเงิน การใช้จ่ายของรัฐบาล มีอยู่ 3 อย่างก็คือ เงินอุดหนุน เงินกู้ และเงินคงคลังครับ
เงินอุดหนุน เป็นเงินที่รัฐบาลกลางใช้จ่ายอุดหนุนให้กับรัฐบาลท้องถิ่น หรือรัฐบาลท้องถิ่นจ่ายอุดหนุนให้กับรัฐบาลกลาง แล้วแต่กรณี ถ้ารัฐบาลกลางเป็นผู้จ่ายเงินอุดหนุนให้กับรัฐบาลท้องถิ่น รัฐบาลกลางจะจ่ายเงินอุดหนุนให้มากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับรายได้ของรัฐบาลกลาง และพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีครับ การจ่ายเงินอุดหนุนมีทั้งเงินอุดหนุนแบบมีเงื่อนไขและไม่มีเงื่อนไขครับ เงินอุดหนุนถือเป็นรายได้หลักของรัฐบาลท้องถิ่นประเภทหนึ่ง เพราะรัฐบาลกลางจะต้องจ่ายเงินให้กับรัฐบาลท้องถิ่นตามที่กฎหมายกำหนด จึงเป็นรายได้ที่แน่นอนของรัฐบาลท้องถิ่นครับ เงินกู้ เงินกู้เรียกได้อีกอย่างหนึ่งว่าหนี้สาธารณะ รัฐบาลเป็นผู้กู้เงินแต่ประชาชนเป็นผู้ใช้หนี้ รัฐบาลสามารถกู้เงินได้จากทั้งแหล่งภายในประเทศ และภายนอกประเทศนะครับ การกู้เงินของรัฐบาลกลาง บางกรณีเป็นการสร้างเงิน ซึ่ง จะไปกระทบต่อปริมาณเงินและระดับราคาค่าจ้าง อัตราดอกเบี้ย และปัจจัยทางด้านเศรษฐกิจอื่นๆได้ครับ
เงินคงคลังเป็นเงินงบประมาณรายจ่ายที่ส่วนราชการเบิกจ่ายจากคลังไปแล้ว แต่ไม่ได้จ่ายหรือจ่ายไม่หมด หรือจ่ายไปแล้ว แต่ถูกเรียกคืน เงินคงคลังจะอยู่ในความรับผิดชอบของส่วนราชการ ทั้งที่เป็นเงินสด เช็ค เงินรายได้แผ่นดิน เงินคงคลังจึงเป็นเงินที่เหลือจาก การจ่ายในปีงบประมาณนั้นๆ สำหรับรัฐบาลท้องถิ่น ก็จะมีเงินคงคลังของตัวเองเช่นกันนะครับ ซึ่งอาจจะเรียกเงินว่าเงินสะสมหรือเงินคงคลังครับผม 2. ทฤษฎีการจ่ายเงินของรัฐบาล
การใช้จ่ายของรัฐบาลในตัวแบบเศรษฐศาสตร์มหภาค ริชาร์ด เอ มุสเกล นักเศรษฐศาสตร์ การเมืองชาวสหรัฐอเมริกา กล่าวว่า ในช่วงแรกของการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ การใช้จ่ายของรัฐบาลจะเป็นการใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการ ลงทุนทางสังคม เช่น การสร้างถนนหนทาง ท่าเรือ แหล่งพลังงานต่างๆ มากกว่าด้านอื่นๆ ด้วยขนาดของการใช้จ่ายและสัดส่วนของการลงทุนภาครัฐที่สูง สินค้าทุนและตลาดทุนต่างๆ ที่รัฐบาลได้สร้างขึ้นมา จะเป็นปัจจัยรองรับการเกิดขึ้นของโรงงานและอุตสาหกรรมต่างๆ ในภาคเอกชน
ต่อไปนะครับ ออตโต เอ็กสไตน์ กฎการขยายกิจการภาครัฐออกไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ เป็นการสำรวจการใช้จ่ายสาธารณะ ของประเทศที่มีความก้าวหน้าในศตวรรษที่ 19 ว่า แรงผลักดันให้เกิดความก้าวหน้าทางสังคมนั้นส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่อขนาดเศรษฐกิจทั้งภาครัฐและเอกชน โดยเฉพาะเศรษฐกิจในภาครัฐครับผม และมุสเกล เรียกว่า กฎการเพิ่มขึ้นของรายจ่ายสาธารณะ หรือการที่ภาครัฐมีส่วนแบ่ง ที่เพิ่มตามสัดส่วนการใช้จ่ายของภาครัฐต่อรายได้ ของประเทศชาตินั่นเองครับ และริชาร์ด วากเนอร์นะครับ ได้ศึกษาการเปลี่ยนแปลงการใช้จ่ายของรัฐบาลในช่วงระยะเวลายาวนานมากกว่าระยะเวลาสั้นๆนะครับ มีเหตุผลดังนี้ หน้าที่ต่างๆที่รัฐบาลเคยปฏิบัติมา เช่น การป้องกันประเทศ ขอบเขตการบริหารของรัฐบาลทุกระดับมักขยายใหญ่ขึ้น ทำให้รัฐบาลต้องผลิตบริการใหม่ๆ เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของประชาชน กรณีที่ประเทศวางแผนเร่งการพัฒนาเศรษฐกิจ รัฐจำเป็นต้องมีส่วนลงทุน สร้างรากฐานทางเศรษฐกิจมากขึ้น และสุดท้ายก็คือปัจจัยอื่นๆครับผม
การใช้จ่ายของรัฐบาลในตัวแบบเศรษฐศาสตร์จุลภาค พอล เอ ซามูเอลสัน ได้ให้แนวคิดเกี่ยวกับรายจ่ายสาธารณะในแนวเศรษฐศาสตร์จุลภาค ต่อไปนี้นะครับ 1. การจัดสรรทรัพยากรจะดีที่สุดในกรณีที่สินค้าเป็นสินค้าสาธารณะ ซึ่งอยู่ในระดับที่ต้นทุนเพิ่ม ของการผลิตสินค้าเท่ากับผลรวมตามแนวตั้ง ของเส้นอุปสงค์ของแต่ละบุคคลครับ 2. ระบบเศรษฐกิจเอกชนจะไม่สามารถผลิตจัดสรรสินค้าสาธารณะได้อย่างมีประสิทธิภาพ จำเป็นที่รัฐจะต้องเข้ามามีบทบาท 3. เครื่องมือการวิเคราะห์ตามแนวจุลภาคที่นำมาใช้ประยุกต์ กับภาครัฐได้มากและแพร่หลาย คือการวิเคราะห์ต้นทุนและค่าใช้จ่ายครับ 4. ทฤษฎีเศรษฐศาสตร์หลายทฤษฎีสนับสนุนการมีรัฐบาล เพราะจะช่วยทำให้มีประสิทธิภาพในการจัดสรรทรัพยากรได้ดีขึ้น และรัฐบาลจะเป็นผู้ ที่ลงทุนสินค้าและบริการที่เป็นสินค้าสังคมได้ดีกว่าเอกชน เช่น การสร้างสะพานครับ 5. รัฐบาลเป็นผู้ลงทุนสินค้าและบริการที่เป็นสินค้าสังคมได้ดีกว่าเอกชน เช่น การสร้างถนนครับผม
ครับผมโค้กเองนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องหลักการที่ดีเกี่ยวกับการใช้จ่ายสาธารณะครับ มี4หลักการหัวข้อใหญ่นะครับ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
หลักการที่ดีเกี่ยวกับการใช้จ่ายสาธารณะ ต้องเป็นไปเพื่อประโยชน์สูงสุดของสังคม มีการวางหลักการที่ดีเพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจในการใช้จ่ายของรัฐบาล หลักการที่ดีเกี่ยวกับการใช้จ่ายสาธารณะมี4หลักการที่สำคัญดังต่อไปนี้ 1. หลักการประหยัด การใช้จ่ายเงินหรือทรัพยากรของรัฐบาลควรก่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด อย่าให้เกิดความสูญเปล่า ความไม่คุ้มค่า หรือความล่าช้าในการดำเนินการ 2. หลักของผลประโยชน์ คำนึงถึงผลประโยชน์แก่สังคมส่วนรวม นอกเหนือจากผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ ผลประโยชน์ที่เป็นตัวเงินและไม่เป็นตัวเงิน เช่น การรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ หรือการจัดสรรการกระจายรายได้ของสังคม 3. หลักของการกลั่นกรอง ต้องผ่านการกลั่นกรองอย่างรอบคอบทั้งในฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายรัฐสภา รัฐบาลกำหนดวงเงินและกรอบการใช้จ่าย รัฐสภาอนุญาตและตรวจสอบการใช้จ่ายของรัฐบาล 4. หลักของการสร้างส่วนเกิน รัฐบาลอย่าใช้จ่ายเกินตัวจนเป็นหนี้ การใช้จ่ายขาดดุลเป็นประจำ อาจทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้อและเป็นภาระของรัฐบาลในอนาคต ควรมีส่วนเกินเผื่อไว้ใช้จ่ายในยามจำเป็น เช่น สงคราม ภาวะวิกฤตทางเศรษฐกิจ และอื่นๆ
ครับ ปัญหาและอุปสรรคของการจัดทำงบประมาณรายจ่ายของรัฐบาล เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ ปัญหาอุปสรรคของการจัดทำงบประมาณรายจ่ายของรัฐ 1. ผู้บริหารขาดความรู้ความเข้าใจด้านงบประมาณ 2. ขาดความรู้ความเข้าใจในด้านการงบประมาณ ไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่างบประมาณในปีต่อไปจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงอย่างไร 3. ขาดความสามารถในการจัดเก็บภาษี 4. ขาดความรู้ความเข้าใจในการกู้เงินและหารายได้จากแหล่งอื่นที่ไม่ใช่ภาษี 5. ใช้จ่ายงบประมาณฟุ่มเฟือยขาดประสิทธิภาพ 6. มีการรั่วไหลของงบประมาณตัวแทนของประชาชนไม่ว่าจะเป็นตัวแทนระดับท้องถิ่นหรือระดับชาติ 7. มีการใช้งบประมาณเพื่อเป็นฐานเสียงทางการเมือง การใช้งบประมาณจะไม่คำนึงถึงความเท่าเทียมกันในการเป็นพลเมืองของชาติ 8. นอกจากนี้ยังใช้เงินแบบประชานิยม 9. ขาดกลไกทางการคลัง หลักการประเมินรายจ่ายสาธารณะ แนวคิดเกี่ยวกับเหตุผลและความจำเป็นที่ต้องมีการประเมินรายจ่ายสาธารณะของรัฐบาล เพื่ออธิบายความชอบธรรมในการใช้จ่ายของรัฐบาลนั้น อาจอธิบายได้ด้วยเหตุผลเกี่ยวกับข้อจำกัดของงบประมาณ ซึ่งเป็นหนึ่งในปัจจัยการบริหารที่มีอยู่อย่างจำกัด ครับ นอกจากนั้นยังเป็นการพิจารณาเพื่อให้เกิดการใช้จ่ายของรัฐบาลอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลครับผม
ครับเป็นยังไงบ้างครับข้อมูลที่พวกผมได้นำเสนอไปหวังว่าจะเข้าใจกันนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ